พอถึงจังหวะนึงก็ต้องเฉือนอะไรเฉือนเนื้อตัวเองนะ เพื่ออะไรนะรักษาชีวิตตัวเอง ตัดอวัยวะบางส่วนเพื่อรักษาชีวิตเศรษฐีมันเล่นกันอย่างนี้นะมันก็ยอมขายนะขายบ้านราคาถูกขายอะไร ลดราคา แล้ว อาจารย์ผมก็ไปซื้อมา <laughs> ซื้อมาแต่ง ให้มันใหม่ ถึงจังหวะก็ขายได้กำไร ซื้อบ้านขายได้กำไรนะซื้อตอนที่มัน เศรษฐกิจมันเนี่ยซื้อผมบอกว่าซื้อสินค้าได้ราคาถูก นะถ้าท่านมีเงินเยอะๆนะ ไปซื้อตอนที่บรรดาเศรษฐีร้อนเงินอ่ะ <laughs> ช่วงนั้นมีเศรษฐีร้อนเงินมี <laughs> มันไม่มีเงินมันต้องเอาขายเพื่อไปจ่ายเงินเดือนลูกน้องเพื่อจ่ายปิดหนี้ปิดเช็คอะไรที่มันเด้งดึงเด้งดึงนั่นนะ มีเยอะในธุรกิจฝั่งนี้เยอะ ที่รวยระดับพันระดับหมื่นล้าน พอเจอเศรษฐกิจปุ๊บเนี่ยเศรษฐีฝั่งนี้นะ มันก็มีนะเศรษฐีฝั่งเนี้ย จังหวะหนึ่งก็ต้องขายนะ <laughs> เพื่ออะไรรักษาชีวิต ตัดอวัยวะบางส่วนเพื่อรักษาชีวิตมีเหมือนกันนะ จะมีท่านอาจจะได้สินค้าราคาถูกฝั่งเนี้ยที่เป็นเศรษฐีฝั่งนี้ เรามีเงินมันเล่นอย่างนี้นะอาจารย์ผมก็เล่นอย่างนี้นะ เพราะนั้นแกซื้ออะไรนี่ ไม่มีเขาไม่ซื้อป้ายแดง ไม่ซื้อมาป้ายแดงซื้อแล้วราคามันตก จริงไม่จริง ถ้าซื้อป้ายแดงก็ ไม่ซื้อต้องซื้อไอ้ที่มัน ถ้าเป็นของใหม่ ซื้อปุ๊บ ซีรีส์นี้นะอย่างในการริชาร์ดมิลซื้อปุ๊บเนี่ยซีรีส์นี้นะ อีก5 ปีราคามันจะขึ้นไปแล้ว ก็ซื้อของเป็น นะพวกนี้จะซื้อของเป็น เศรษฐีมันซื้อของเป็นเนาะ ไอเรานี่ซื้อไหนซื้อรถคือลดจริงราคาลดลงนี่ ก็ เห็นนิสัยฮะนิสัยคนสี่ด้านเห็นไหมเนาะ อันนี้อึดหมาอึด <laughs> อันนี้คือ จะมีโกรธชอบสร้าง ไม่ชอบลงทุน ไม่ชอบลงทุนแบบนี้ ฝั่งนี้จะชอบสร้าง ฝั่งนี้อันนี้จะรวยไวนะ5 ปีถือว่าอย่างคุณสารัตน์เนาะ ปี60นี่มีไม่ถึงแสนล้านเลย พอมาปีนี้เป็นไง ผ่านมา 5-6 ปี 5-6 แสนล้านแล้วโตไปตั้ง5 เท่าอ่ะพวกนี้ไวพวกนี้จะเก่งเรื่องของการบริหารเรื่องเก่งเรื่องของการ สร้างระบบ พวกนี้จะเก่งในการสร้างระบบเก่งในเรื่องของการ บริหารจัดการอ่ะเก่งพวกนี้เก่งแต่ไม่เก่งด้านนี้แปลกไหมพวกนี้เก่งแต่ไม่เก่งด้านนี้ ไอ้คนเก่งด้านนี้ก็ไม่ดันไม่เก่งด้านนี้อีก <laughs> มันเก่งคนละอย่างความคิดไม่เหมือนกัน อันนี้เหมือนกัน นิสัยไม่เหมือนกัน อยู่ที่ท่านจะมีนิสัยแบบไหน ท่านอยากมีนิสัยแบบนี้ เราต้องฝึก เปลี่ยนนิสัยโดยการ ผมเลยเอาทำเรื่องของ personal brand เป็นตัวที่จะมาเปลี่ยนนิสัยท่านมาอยู่ฝั่งนี้ให้ได้ สวัสดีครับ ในห้างหญิง กะลาข้าวป่าข้าวยำ <laughs> คุณนิยาสวัสดีฮะ เนื้อหาวันนี้ประมาณนี้เนาะ5 ทุ่มละเดี๋ยวผมก็จะลงไลน์แล้วเนาะ เห็นนะนิสัยสิผมสรุปในเนื้อหาของ หนังสือของโรเบิร์ต ทีโยซากิก็มีประมาณนี้ไม่มีอะไรเรื่องของ cash flow กระแสเงินสดที่ทางด่วน7ข้อนี่ขั้นตอนนี่มันมีอยู่ในสื่อแต่เอามาสอนนี่ไม่ได้มันเป็นต้องเวิร์กช็อปอะเนาะเป็นเวิร์กช็อปผมต้อง ขอตรงนั้นไว้ก่อนเนาะ เอาไว้ตอนที่ทำเวิร์กช็อปเนาะถึงจะเอาไปสอนในตรงนั้นดีกว่าเนาะเพราะมาสอนตรงนี้ มันต้องท่านต้องเล่นกับผมด้วยนะ ท่านก็ มีข้อสอบเล่นกับผมด้วย มันเล่นไม่ได้ครับ สอนไปมันจะไม่ได้มันจะไม่สมบูรณ์เนาะ ก็เลยวันนี้เลยมาสรุปเรื่องของอันนี้เนื้อหาหนังสือเล่มนี้มีแค่นี้เอง ท่านจะ ที่ผมมาอยู่ตรงนี้คือมาทำธุรกิจอะไรฝั่งนี้นะ มาทำฝั่งนี้ ธุรกิจอะไรฝั่งนี้ 3-5 ปี มันต้องสำเร็จแล้วก็เสร็จเลย ก่อนปี 70 แล้วค่อยมาดูสินทรัพย์ปี 71 72 มาซื้อตอนมันราคาถูกนี่คือเราต้องมี mindset มีเป้าหมายอย่างนี้ เราจะมาอยู่นี่ปี 72ปี 72เนี่ยเราจะอยู่แถวนี้ โอ้สนุกฮะ โอ้อยากมีจัง เพราะผมพลาดมา3ครั้งแล้ว ผมพลาดมา3ครั้งแล้ว พลาดมาอยู่ฝั่งนี้นะ พลาดมา3อันนี้ครั้ง4แต่ต้องไม่พลาดทำให้มันจบเลยแล้วมาตรงนี้เนาะ โอ้อย่าสนุกเนี่ย ตอนนั้นวิชาการไม่แข็งแกร่ง ไม่แข็งแกร่งก็เลยพลาด ตอนนี้วิชาเราแข็งแกร่ง มันต้องเรียนนะต้องเรียนเยอะหน่อยนะเนี่ย ท่านต้องเรียนแบบแน่นนะเนี่ยเรียนแบบ เรียนอ่านงบ ท่านต้องอ่านงบเป็น งบบริษัท งบดุลงบกำไรขาดทุนกระแสเงินสด PE ratio อย่างเงี้ยสภาพคล่อง มูลค่าหุ้นแท้จริงเท่าไหร่โอ้วิเคราะห์กันน่าดูนะ แล้วไอ้ ท่านต้องอ่าน กี่บริษัทท่าน <laughs> เนี่ยแต่ ต้องอ่านเป็น50 100คือเอาเน้นๆออกมาเลือกสัก50บริษัทก็ <laughs> อ่านปีนึงได้แค่ปีเดียวนะ อ่านต้องย้อนหลังไป 4-5 ปีนะย้อนหลัง ต้องรู้ให้แน่นนะเล่น มันก็มีนะที่ผมไปไลฟ์เมื่อวานนะเรื่องกับ5ระดับเนาะ คนที่จะสนใจเรื่องลงทุนมี5ระดับ1 2 3 4 5ระดับ1คือประเภทว่าไม่รู้อะไรเลย ใครชวนก็ไปเล่นเนี่ย หมด แต่ไม่มีความรู้เรื่องการลงทุนเขาชวนไปฝากซื้อแอป เทรดสกุลเงินมั่ง <laughs> โฟเล็กอะไรมั่งอะไรนะชวนไปนะ หมด <laughs> ไม่รู้เรื่องการลงทุนถูกชวนอันสองก็ดีหน่อยขยันหน่อยนะมีเงินออมก็ฝากไปฝากแบงก์ไม่ยอมลงทุนเนี่ยก็เงินก็ไม่งอก อันที่สามก็เริ่มจะเก่งนะแต่ไม่มีเวลายุ่งพอยุ่งปุ๊บเป็นไงก็ฝากให้โบรกเกอร์ทำให้ พอไอซีเริ่มมีเก่งขึ้นละแต่เก่งไง เก่งไม่จริงเนาะเก่งไม่จริงเจ็บเหมือนกัน มันยังไม่มีประสบการณ์พอไง ไอที่5นี่ระดับ5นี่คือประสบการณ์ต้องมีประสบการณ์ ต้องมีประสบการณ์ เจ็บด้วยนะท่านต้องอาจจะเจอ เขาเรียกอะไร ติด ขายหมูภาษาเขาอะไรขายหมู <laughs> ตกรถ ติดดอยเงี้ยมันต้องมีประสบการณ์พวกนี้ นะนี่คือ โลกของการลงทุนเนาะทุนนิยมประมาณนี้แล้วก็เนื้อหาก็อยู่ประมาณนี้ละเดี๋ยวก็ พรุ่งนี้ก็จะเป็น อาจจะสรุปเนื้อหาว่า90วันผมเป็นยังไงนะพรุ่งนี้ผมจะสรุปว่า ท่านที่จะเข้ามาเรียนเป็นเนื้อหาผมจริงๆอ่ะ ผมจะสอนแบบไหนที่ให้ท่าน มาอยู่ฝั่งนี้ให้ได้ ฝั่งนี้นะ ผมจะสอน mindset ท่านฝั่งนี้นะไอ้90วันคือจะสอนเป็น mindset ฝั่งนี้เพราะมันจะต่อเนื่อง part หนึ่งก็คือ90วัน เปลี่ยนนิสัยให้ได้ก่อน เปลี่ยนนิสัยแบบ อยู่ฝั่งด้านนี้ฝั่งขวาให้ได้ก่อน พอ part ที่2คือ365คือ part ของการลงมือทำมี KPI จับมีวัตถุไซมีอะไรกระบวนการเครื่องมือวัด ทำงานอย่างไงเป็นเรื่องของการลงมือทำเนาะให้เห็นผลลัพธ์และทำซ้ำสัก3ปีก็เป็น part ที่3และ ดูอีกรอบหนึ่งก็คือ10ปีเลยมันจะเป็นยังไงปี72เรียนถึงขนาดนั้นนะเรียนผมจะพาท่านไปเรียนนะก็เจออาจารย์เก่งๆอีกหลายๆท่านนะพาไปเรียนด้วยกันเนี่ย ผมก็ไปเรียนท่านไปเรียนด้วยกันเราก็ต้องมีอาจารย์ระดับ เก่งๆอ่ะ เนาะดีไหม มีเยอะ พาไปที่อาจารย์ที่เขามีประสบความสำเร็จในตลาดทุนเนี่ย นะดีไหม ไปมันก็ต้องดูคนสำเร็จนะ วิธีคิดของคนสำเร็จ วิธีคิดของคนสำเร็จด้านตลาดทุนเขาคิดยังไง วิธีการลงทุนเขาทำยังไง เราทำเหมือนเขาคิดเหมือนเขาทำเหมือนเขาแล้วเราก็สำเร็จเหมือนเขาแค่นี้ เหมือนกัน เนาะดีไหมสนุกฮะเรียนของผมเนี่ยไปถึงนู่นเนี่ย4 part เลย